ขยายเกินไป <laughs> ลองต้มน้ำซุป จะทำใหม่ก๋วยจั๊บญวนนะ เอาเลือดลงต้มด้วยนะคะ หม้อให้พอดีกล้อง ต้มนี้อ่ะ เราต้มไว้แล้วก็เก็บไปแล้ว เวลาเรากินอยากกินแล้วก็เอาน้ำซุปมาต้มไง กินคนเดียวนั่นแหละ แต่เราต้มน้ำซุปเก็บไว้ไง คือเราได้ต้มแล้วเราก็ต้มเก็บไว้นะคะ แล้วก็เอาใส่กล่องเอาใส่ถุงเอาไว้ เวลาจะกินอีกแล้วก็เอาน้ำซุปมาต้มอ่ะ คือต้มทีเดียวน่ะ เยอะเลย ไม่ได้ต้มหมดค่ะ ไม่ได้ต้มหมด ต้มแต่พอกิน คือเราทำน้ำซุปไว้ไง ไม่ต้องขยับขยับก็ได้ เอาน้ำซุปโครงไก่ น่องไก่ด้วยนะ มีน่องด้วย อันนี้หัวไชโป้หัวผักกาด เดี๋ยวตักใบเตยมาใส่กันนะคะ ใบเตยใบเตย โอ้ยอย่าแดดเด้อไปดำนา ไปดำนาไปดำนา เตาถ่านนะคะ ลูกจะไม่หุงข้าวให้แม่ ใส่เครื่องกินระเบิดดอกเนาะ หัวไชเท้าก็หัวผักกาดแหละ อันนี้ก็โอเคนะคะต้มน้ำซุป เดี๋ยวเรามา ทำบวชฟักทองนะคะ รอน้ำซุปสุกนะ อีกนาน บวชฟักทองเสร็จนั่นแหละคือคิดว่านะ ไหนละหม้อ หม้อไหนปวดเนาะ หม้อนี้ก็เล็กไป จะแน่นไหมหม้อเนี้ย เอาไว้ผัดใส่ไข่ด้วยไงดีไหม บวชเยอะไปเอาไว้ผัดใส่ไข่ด้วยเนาะ เอาไว้ผัดใส่หมูสับใส่ไข่ด้วยนะ กดออกออกออกเลย เดือดพรุ่งพรุ่งเลย เอาต้มโครงไก่นะคะ เป็นน้ำซุป แล้วก็ทำน่องมันด้วย หัวไชเท้า เกลือใส่หรือยัง แล้วก็รสดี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  วันนี้คงนอนบ่ายอยู่เนาะ อ๋อ คิดได้แล้ว จ้ะใช่ เอากระทะไฟฟ้าดีกว่า ดูคลิปใครยังไม่ได้จบสักคลิปเลย ทำบวชฟักทองเอากระทะไฟฟ้าดีกว่า แต่มันก็นานเดือดนะ เดี๋ยวเราก็ต้มไปเรื่อยนะ เพราะว่าเตาจะได้ใช้ไอ้นั่นไง เดี๋ยวเรา มาออกจากหม้อตัวนี้นะคะ แล้วไปทำบวชฟักทองกัน ฝาหม้ออันนี้เป็นไหนนะ